นำสามอย่างนี้ไปกำจัดหนอนแมลงที่ต้นพืชดีมาก สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาทำน้ำยาในการกำจัดหนอนทุกชนิดที่ต้นพืชกำจัดมดทุกชนิดที่ต้นพืชกำจัดเพี้ย เพี้ยอ่อน เพี้ยไฟ ไรแดง เพี้ยแป้ง รวมทั้งศัตรูพืชหลายๆชนิดนะครับ จะห่างไกลจากต้นพืชจากสามสิ่งนี้เลยครับ อย่างแรกคือ ยาสูบหรือว่ายาฉุนนั่นเองที่เราคุ้นชินอยู่เป็นประจำ อย่างที่สองคือของใช้ในครัวเรือนอย่างน้ำส้มสายชู อย่างที่สามคือเหล้าขาวเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี สามสิบห้า ดีกรีนะครับ ใช้ได้หมด และทั้งสามอย่างนี้จะมีกลิ่นที่ฉุนมาก ขั้นตอนแรกเตรียมขวดเปล่าพลาสติกแบบนี้เลย ขวดพลาสติกออก น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตร ส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะพูนพูน ขาวหนึ่งช้อนโต๊ะพูนพูน ยาสูบหรือว่ายาฉุนหนึ่งซอง ทำการคน
Sorry ass D J.
พักไว้ในร่มหนึ่งชั่วโมง ครบหนึ่งชั่วโมงกรองเอาแต่น้ำ ส่วนวิธีใช้ในการไล่หนอนกำจัดหนอนกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าจำนวนหนึ่งลิตรใส่ถังฉีดพ่น โดยการใช้น้ำหมักตัวนี้นะครับแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ถึงสองช้อนโต๊ะ อย่าใช้มากเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อต้นพืชได้ ส่วนที่เหลือแบบนี้เรานำใส่ขวดและเก็บไว้ในที่ร่มใช้จนหมดไม่มีวันเสีย เขย่าก่อนใช้จะได้ผลดีที่สุด วิธีใช้ใช้กับพืชผลทางการเกษตรได้ทุกชนิดควรฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ติดต่อกันทุกๆเจ็ดวันจะทำให้ต้นพืชไม่มีมดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งหนอนมารบกวนต้นพืชเลยครับและถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำน้ำยาสูตรนี้ไปกำจัดศัตรูพืชต้นพืชกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องที่ไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับน้ำยาสูตรชีวภาพสูตรนี้หรือทุกๆสูตรนะครับเราจะต้องใช้เป็นประจำจึงจะได้ผลดีและเห็นผลอย่างไวครับ